I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
สวัสดีครับกับรายการ HGMSTV นะครับวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดกับ สองคนนี้นะครับรวมผมก็เป็น3คนนะครับคนนี้ ชื่อเบสนะฮะมาริโอเขียวเขียวเขียวอะไรไม่รู้ กับอีกคนนึง SDG 2011 นี่คือน้องผมเองชื่อพีมนะครับ
<laughs>
ก็น่าจะเคยเห็นนะ เพราะผมอัดกับเขาบ่อยอะอัดตีกันอะถุย ไปไปหาไม้หาไม้ เริ่มกันเลย เริ่มกันเลยเริ่มกันเลย
เล่นอะไรครับเนี่ย
เอาชีวิตรอดไงครับโอ้โห
<laughs> โอเค
ตอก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 
ได้
ตอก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 
แล้วใครหาอาหารเนี่ยตัดไม้อย่างเดียว มีอาหารกิน
ตัดไม้ก่อนอะ รู้แค่ว่าเราต้องตัดไม้ เอ้ยปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้คืน
ครับปลูกต้นไม้คืนด้วยครับ
เก็บไว้เก็บ ตัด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 โอ้เฉง ได้11อันแล้ว อย่า ตัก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 อย่าอย่า
ผมมีอุปกรณ์ช่วยเหลือ
เยอะเยอะ เยอะเยอะอย่า ตัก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 อย่าตัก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 อย่า โอเค เดี๋ยวผมไปหาหินให้ โอ้ เท่จริงเลยแล้วฮ่าฮ่า
อะไร
เปล่าเปล่า
เอ้ยเจอแกะ ผมต้องฆ่าแกะเรื่อยๆในแกะ
สอนไปเลยแล้วกันนะครับวิธีทำ pickaxe ที่ไว้สำหรับขุดหินนะครับเอาไว้อย่างงี้เอาไม้ แท่ง stick ที่เรา craft อย่างเงี้ยครับเนี่ยสองอันนี้ไว้อย่างงี้ แล้วเราก็จะได้ไม้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็วางไว้อย่างนี้นะครับวาง3ช่องโอเคเราก็ได้แล้วนะง่ายๆเดี๋ยวไปหาหินกัน ข้าต้องการเห็ดแดงใครมีเห็ดแดงเดี๋ยวผมจะทำซุปเห็ดให้ เห็นต้นไม้แล้วมันอดไม่อยู่มันต้องตัด
นี่เราทำอะไรต่อครับ
สร้างบ้านสิครับก่อนที่มันจะมืดและตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วด้วย หรือเปล่า
หาอาหารก่อน อาหารเริ่มลดแล้วครับ
เอ้ยก็อย่าวิ่งสิครับ
<laughs>
เดี๋ยวทำทางลงไปหา cobblestone ก่อน
คนมันรีบเนี่ยครับ
ไหนกันเนี่ยรอด้วย
เฮ้ย
ฮะ
วัวมุนบล็อก
บัวพูนอก
ไปด้วย
เปาะเคาะหิน เคาะ เปาะ เคาะ
ตุนอาหารตุนอาหาร
เฮ้ยอาเบะ
อาเบะ
โอเค โป๊ะ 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 โป๊ะ
มาดูนี่ครับดูนี่ครับ
โป๊ะ
ช่วยเก็บปลูกด้วยครับช่วยเก็บปลูกโอ้เจอเหล็ก
คือคลิปที่เอาชีวิตรอดคนเดียวตอนนั้นคลิปแรกนะฮะอันนั้นคือ ไม่รู้แบบหายไปไหนนะครับก็เลยไม่ได้อัดต่อนะครับก็ขออภัยด้วย
เจอเหล็กด้วยครับ
ก็ขุดสิครับ มีที่ขุดหินปะ
เฮ้ย
ไม่ต้องมี
เฮ้ยเห็นต้นไม้ไม่ได้
นี่ไงเอาดิ
ไม่มีหินเลย
ไม่เอาเหรอ
แกะดีกว่า แกะ
มีมาริโอไม่เอาเหรอ
ครับไม่เอาครับ เก็บไว้เลย
เคาะ ป๊อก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 เป็นไก่ละ
ไอ้เมื่อกี้ได้ยิน
นั่นไงเฮ้ยใช่ปะ เอ้า โอเค ปึ๊บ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 วิธีทำ furnace หรือเตาเผานะครับก็ เอาไปหาหิน cobblestone มาครับที่ขุดได้จากตามพื้นข้างล่างที่ผมไปขุดเมื่อกี้มานะครับ ก็มาเรียงกัน8อันนะครับเอาเหลือไว้ตรงกลางนี้ ก็เหมือนเราใส่ของเข้าไปนะครับเอาไว้เผาอะไรประมาณนี้ครับเหมือนแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปแบบนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะเราต้องเอานี้ออกมาก่อน แล้วเราค่อยถึงเผาได้นะครับเนี่ยแบบเนี้ย 1 2 3 4วิธีไม้สำรองนะครับเอ้ย ทำไม้สำรองทำแบบนี้นะครับเนี่ยเอา ไม้ที่เราแปรรูปกับไม้ที่เรายังไม่แปรรูปนะครับมาเรียงกันก็ได้นะครับ ได้ถ่านได้โคเฮ้ย เอา
เฮ้ยเจอลาวาเฮ้ย
เฮ้ยเอาไม้มา
เฮ้ย
<laughs> จะเอา เขาเรียกว่าจะเอาอะไรวะ
เกือบตายนะครับ
จะเอา จะเอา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 ไฟ
รออยู่
ตายครับเกือบตาย
เพราะแล้วเสียเวลาไปแล้ว
เจออะไรนะครับเจอลาวา แล้วมาบอกทำไม
เนี่ย
กินถ่านน่ะเราว่ากินถ่านน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวหิวอย่าวิ่งบอกแต่คนอื่นแต่เราวิ่งเอง
แล้ว อาหารผมมีเต็มเลยอะ กินคนเดียวไม่แบ่งใคร
<laughs> ดู <laughs> ดูไม่ได้
<laughs>
อาจจะโอ้แหลกโอ้อยู่ใกล้ลาวาแล้วแหลกเลย
ครับใช่ครับ นะครับ ทำที่ขุดหินก่อน โอ้ยแหลกแหลก
เอ้ยจะมืดยังวะยังเหลือเฟือ
ยังยัง เฮ้ยอย่าไปกลัวดิมืดอ่ะ
I am king I am king
<laughs> คิมเบ็ด โอเค มาได้กี่อันแล้วครับ
ไม้เหรอตอนนี้มีอยู่20อัน
เฮ้ยอาหาร
โอเคเรามาทำ
20 อันแบบที่ยังไม่แปรรูปนะ
อาหาร
ทำบ้านเล็กๆก่อนก็ได้ครับ
อุ้ยลาวาอุ้ยเกือบตก
เพลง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 
เดี๋ยวทำไมไม่ใช้ cobblestone ทำวะ
มืดแล้วครับมืดแล้ว
เพลง
ฮะ
มีอาหารไหม
ไม่มีมีแอปเปิลอันเดียวเอาไป
มีครับมีครับ
เอาดิเอา
ไม่รู้เป็นพิษหรือเปล่านะ
โอ้ที่ขุดแตกพอดี ทุกคนเตรียมอาวุธเดี๋ยวให้อาวุธเดี๋ยวให้อาวุธแป๊บนึง
มีอยู่ครับอาวุธ
เดี๋ยวครับอาวุธให้ อ้าวเฮ้ยมันเลย อ่ะเอาอาวุธไป เอาเฮ้ยพีมเอาอาวุธไป
ไหนอะไหนอะ
แป๊บ
ผมอาวุธคู่ใจเลยเนี่ย
<laughs> กู้ใจเลยเหรอ
เฮ้ยเฟรมเฟรมดูในมือดูในมือเฟรม
ฮะ
อ่า
เฟรม
เออเห็นแล้วถอยดิ ถอย
เอื้อ
อ้าวผิด
อีอี อี
เฮ้ยเดี๋ยวเจ็บ เอ้ยไม่เท่ไม่เท่ไม่สวยไม่สวย
ทำผิดแล้วครับ
ไม่สวย
โอ้โหเวลานี้จะมาหาห่วงสวยอีกเหรอครับเนี่ย
เอื้อ Mission fail
<laughs> มันมืดแล้วอะ เอ้ยมันเตี้ยไป
เสียงมาแล้วครับเสียง
I am king
โอ้ creeper ครับไม่ไหวครับ
นะครับนะครับ
มีซุ่มอยู่ในบ้านครับ
creeper
กระโดดได้ไหมเนี่ย
creeper อู้ลาวา
นะฮะเรามาวางหลังคาบ้านกันเลย
อืม
พี่เบสเล่นเกมละ
โอ้ใครเข้ามาเนี่ย
ครับกำลัง cast อยู่ครับ
ฮะ
เฮ้ยอาเบะ
cast อยู่ครับ cast อยู่ นี่ครับ
เรือ
นะครับตอนนี้บ้านเราก็สร้างไปก่อนนะครับมีวัตถุดิบอะไรก็ใส่ๆเข้าไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาดัดแปลงทีหลัง
ไปด้วย
<laughs> เกิดอะไรขึ้นอะไร
ไปใส่ให้ก่อนนะครับ
ไปด้วย
เฮ้ยเนื้อเอ้ยอาหารเรามาแล้วอาหารเรามาแล้ว
ไปด้วย
เราจะบู
เป็นบูคนเดียวเลยครับ
เฟรมเฟรม
เดี๋ยวนะครับ
เฟรมเฟรม
เอ้ยไม่มีคนมาช่วยเลยเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่มีคนมาช่วย
เฟรมเฟรมบูก่อนเฟรม
อุ้ยเอาไปไอ้
แล้วบอกว่ามันมีคนช่วย
อาจจะ
เสียงเบาครับเสียงเบา
เราอันนี้คือวิธีทำไฟนะครับนะ
เสียงเบาครับเสียงเบา
เพื่ออ้อยใครตีเลือดอยู่
นะครับทำไฟก็เอาว่าโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เสียงเบาครับเสียงเบา
อุ้ยจะตายแล้ว
เดี๋ยวต้อง
skeleton นะ skeleton นะ skeleton นะเอา
บัตโตรา
<laughs> ตีโดนพวกกันเองอีก
อุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
จะตายจะตายจะตาย
โอเค โอ้ติดพิษเลย
ใครมีไม้มั่งขอไม้สามอันครับ
เดี๋ยวเพิ่งดัดแปลงเอ้ยจะ อาจจะ
ไปกินบางเอง
ตอนนี้เราขาดวัตถุดิบอย่างเยอะ
ไอ้พี่มาริโอครับขอไม้สามอัน ไม้สาม
เสียงเบาอ่ะครับเสียงเบา
เอ้ยมีพอดีว่ามีหินป่ะเอ้ยไม่ต้อง
เอาเนี่ย
ชื่อหิมใช่ไหมเสียงเบาอ่ะ
พี่เจอ เนี่ยเอาไม้เนี่ย เอาไม้เนี่ย
เอา
โอ้ยเสียงนี้มันใช่เลย
สลามบอ
ตาย
ใช่เลยมาแล้วนะครับ <laughs> วิธีหาแร่สุดใหม่
<laughs> ขุดดิ่ง เราจะมาทำขวานกันนะฮะก็
โอ้ย creeper
แบบนี้เหมือนกันนะครับนะ
อย่านะอย่ามาฉันเดี๋ยว creeper อย่าตูม
ตูม <laughs> ตูมไปแล้ว
เกิดเป็นผมก็
skeleton อีกโอ้ย skeleton เอาไงดีวะ บวกเฮ้ยบวกเอ้ยบวกบวก
เพื่อการไม่เสียไม้เยอะนะฮะเราต้องทำไม้
บวกมันบวกมัน
โย
แปรรูปนะครับ
มา
มันจะทำแบบ มันจะประหยัดน้อยลงนะครับ
อย่า
นะสบายดีหรือเปล่าเฮ้ย
อาหารลงไป
นายอยู่สบายดีหรือเปล่า เราลงมาช่วยนายแล้ว
ได้ลง
นายอยู่ดีหรือเปล่า
ดี
เรามาเป็นฮีโร่มาช่วยนายแล้ว
เราไม่ใช่ฮีโร่เราคือทหาร
เฮ้ยเราต้องตามทางกลับบ้านให้ได้นะ
ทางสว่าง
ไฟจะหมดแล้วนะ เตือนแล้วนะไฟหมดไม่รู้ตัวเลยนะเอา
เอ้ยใครดึงเหล็กวะดึงเหล็กเหรอเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ
ฮะดึงเหล็กอะไร เฮ้ยซอมบี้
เจ๊นายดึง
เฮ้ยเนื้ออาหาร อุ้ยหลายตัวเลยว่ะ โอ้เดี๋ยว
เฮ้ย เจอใครวะเฮ้ยเจอใครเนี่ย
หาอาหารกัน อุ้ยซอมบี้3ตัวช่วยด้วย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 ไม่ต้องช่วยละไม่ต้องช่วยละโอเคมันตายหมดแล้วโอเคเ
ไม่ช่วยครับ
ต่อไม่บอกไม่รู้เนี่ย
ราต้องเช็คก่อนนะฮะว่ามีอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรเราก็ขุดเลยครับไม่งั้นเผื่อจะมีคนมาโดเรา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หรือไม่ก็จะมีคนมาข้างหลังเรานะครับ แล้วก็มันจะเป็นเสียง
ช่วยด้วย
สตูมหรือเสียงหนึ่งก็ <laughs> เฮ้ยโคต้องการโคต้องการโค
เนียนกับคนตลาด
มืดอ่ะมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
Yeah
ไอ้ตรงนั้นมีทานตรงนั้นมีทาน
เราจะมาทำ torch กันนะครับ
เฮ้ยอเบะ
torch
อุ้ย creeper
โชคดีที่เราเตรียมไม้ลงมานะครับถ้าเราไม่เตรียมไม้ลงมาเราก็จะได้ยินเสียงตุ้มแบบเมื่อกี้นะครับเพราะเราจะไม่รู้ตัวว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับ
ดีดีดี เย้เฟรมจัดการ creeper ให้แล้วครับ
เราก็ได้ยินเสียงตุ้มแล้วก็หายเอ้ยจะ
เฟรมอย่าตันดิ
what
ฮิตโล
ตอนนี้คุณก็อาจจะได้ยินเสียงสลามนะเอา
เยอะแยะมากมายครับ
คุณอาจจะได้ยินเสียงสลามนะฮะเยอะแยะเลยนะฮะ
เนี่ย
นะฮะผม
รำคาญครับมันหนวกหูครับ
เอ้ยถ้าเกิดปิดเสียงนี้ไปก็เดี๋ยวกลัวไม่ได้อรรถรส <laughs> เอ้ยแล้วทางกลับบ้านเราทางไหนอะ
เฮ้ยตลาด
เดินกลับไปข้างหลังครับ
เฮ้ย รู้ว่าอยู่ตรงนี้อ๋อนี่ไง
ตอนคิด
นะฮะเราต้องใช้
โอ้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 พี่รามพี่ราม
ดินในการต่อขึ้นไปนะฮะ เอ้ยไฟไม่ต้องการ
พี่รามครับใจเย็นครับพี่ราม
โอเคนะฮะเราได้ขึ้นมาถึงบ้านแล้วนะฮะ เผาเหล็กกันเลย
เช้ายังครับเช้ายัง
แวบ แวบอุ้ย creeper อุ้ย อุ้ย creeper อุ้ยอุ้ยบ้านเละบ้านเละ
โอ้โห โอ้บ้าเละ
บ้านเละ <laughs> เฮ้ยบ้านเละ
เงียบกิ๊บ
ทำครับเนี่ยโอ้โห
เพื่อ
โอ้ย creeper ระเบิดหลังโอ้ย อุ้ยหลอนแล้ว
ไปด้วย
อุ้ยตกใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า
อะไรเฮ้ยอะไร
ตกใจ นึกว่าซอมบี้
จะตายแล้วไปบู creeper มาดิ
นึกว่าซอมบี้ อย่าตีนะจะตายแล้วเหลือหลอดเดียวเนี่ย
เหมือนกันแหละ
เฮ้ยซอมบี้เฮ้ยซอมบี้แม่งเยอะว่ะเฮ้ย
<laughs> ณขณะนี้เราได้ขังคุณเบสนะครับอ้าว
เอื้อ อาเบะปุ๋ย
แมบแมบโดวะโอ้ย
โอ้ อาเบะปุ๋ยมื้อเช้าเลย
โอ้ no
ผมจะบอกอะไรอย่างนึงนะครับ
ไม่มี
ผมหาทางกลับบ้านไม่เจอ
นี่ไงบ้านเราเจอแล้ว เช้าแล้วเย้ <laughs>
เอ้ยของหายหมดเลย
ไม่มีเครอฉันเลย
ด้วยของหาย
นี่ฮะ
เช้าวันใหม่แล้วครับเออเช้าวันใหม่
มาเช้าวันใหม่เราก็ต้องสร้างบ้านแบบใหม่ๆนะฮะ
โอ้ผมตายแล้วเช้าโอ้ย
เวลาเช้านี่แหละ
ปุ๋ย
เราล่าซอมบี้ดีกว่า
ใครก็ได้ก็ต้องกวนตีน
ตุ้ม
ลิสเลเยอร์
อุ้ยครึ่งหลอดอุ้ยครึ่งหลอด
เสียตูมแล้วเหรอ
มังกรไม่ไหวมังกรตัวยิงสู้เลย
โลคิงโลคิงทำไมเต้หมดมา
โอ้ตายเลยครับงานงอกครับ
โทษครับ โทษครับ เดินผ่านดาบ
คุณฆ่าผมทำไม
พี่เดินผ่านดาบผมอ่ะ
<laughs> เดินผ่านดาว
หาทางกลับบ้านไม่เจอเอออ้าวเจอละ
เดี๋ยวดีพีให้ก็ได้ครับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ของฉันอ้าว ข้ามไปไงวะ
เฮ้ย เอา
เอ้ยพี่คุณพี่คุณ
ก็ โอ้โหของอุ้ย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 
เมื่อกี้ว่าจะวิ่งเข้าไปดู
เดโดเหรอไม่ได้นะจ๊ะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
<coughs> ทำไมบ้านเป็นอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยว creeper ซีตู้เมื่อกี้
เฮ้ยกะลาม
ไหนๆก็ creeper มาระเบิดบ้านให้แล้วก็ปรับปรุงบ้านเลยละกันนะครับ
กะลามมองบ้านเราอยู่
ทำบ้านให้ดีขึ้น
เอื้อ
เอาชบอเหลือแค่ไม้นะครับ
เย่เย่เย่
ตาบุกแล้วเว้ย ไม่ก็ไม่ตาบุก
โป๊ะ
น้ำ
โดด โป๊ะ
เฮ้ยอาเบะ คิปเปอร์ วันดีวันดี
<laughs> ตูม
เฮ้ยลามลามเบะเบะ
อุ้ยเอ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 อตกใจ
เย้ เย้เย้ ว้าโดนน้ำดูด
เราจะมาทำหลังคาลอยได้กันนะครับเอาถุยไม่ใช่ creeper ระเบิดทีประตูหายอ่ะ
เอาตัวแล้วเว้ย
ไอ้บอลไอเอ็ม
เอื้ออีกแล้วอีกแล้ว อะไรวะ
เออฮะ
นี่ครับ โอเคเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยจะว่าอ่ะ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 เอา
แล้ว creeper ดึงและที่สูงด้วยโอ้โหหน้าผาพังตกเหวตาย
เย้
ทุกเลยเราไม่มือใจ
เฮ้ยเจอเหล็ก
งบ งบ ปับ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  เอาเฮ้ยโยนไปทำไม
ยึดออกให้หมด ยึดออกให้หมด
ขวานเอาขวานมา
ยึดครับยึด
โอ้มีคนเข้าไปส่องรู้เลยว่า ใครมาอ่านไม่มาส่องรู้ไว้
ขวาอยู่นู่นนะครับไปเก็บเร็ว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 
โอเค
หวยที่ออก
อืม
โทษทีนะครับเมื่อกี้
ใครมาส่อง สุดที่รักกู
เกิดอาการลืมปิดนะครับ
รอ
ลืมปิด Too Many Item ถึงเปิดไปไงก็ไม่ใช้อยู่แล้วครับเราจะไม่ขี้โกงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เว้ยเบะช่วยด้วย
ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วย
ทำไมพื้นแบบนี้วะ เราต้องแก้พื้นหน่อยนะครับ
ช่วยด้วย
เอ้ยเอ้ยมีต้นไม้งอกงามแล้ว
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ของเราเย่ <laughs> ไม่มีดูเหมือนคุณพีมน้องผมจะโดนเมินนะครับเรามาสนใจต้นไม้กันเยอะๆนะครับ <laughs>
เมื่อกี้พูดอะไร
เมื่อกี้พูดอะไร
เราเห็นต้นไม้สำคัญกว่าน้องนะครับ <laughs> ขุดดิน โอ้ยเสียดายหินอะ <laughs> เสียดายหิน <laughs> เฮ้ยอย่าตีดิ
ขัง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  ขังขัง ขัง
อย่าตีอย่าตีอย่าตี
ไม่ไม่
เฮ้ย
เอ้ยอย่าตีจะตายแล้วเนี่ย
ตายแล้วเหมือนกันนี่
เอา <laughs> จะวางทำไม
ขึ้น
ไม่ต้องวางชั้นล่างครับเดี๋ยวเคลียร์เอง
เชื่อจะหนีทิ้งดู
จะทำเป็นไม้เหรอครับ
ใช่แล้ว
โอ้โหรวยเนาะ
ใช่เรารวยแล้วเดี๋ยวนี้ไง
พอได้แล้ว ไป
creeper มันทำให้เรารวยได้เพราะเราไม่ต้องแบบขุดบ้านยากเลยเอาไม้หมด
อะไร
<laughs> พูดปุ๊บไม้หมดเลย
กินมาม่า
เขียนครับ
ไม่กินมาม่า
ได้เราจะได้ ผัดมาม่าใช่ไหมนี่ผัดมาม่าแล้ว นี่ นี่
ว่า
อะไร ฮะ
ช่วงนี้เรากำลังแบบ นะครับ เรากำลังแบบยังไม่ยุ่งกับการหาแร่นะครับ เรากำลังพัฒนาบ้านเราอยู่นะครับ จากบ้านแบบ รวมทุกอย่างนะครับ ที่เรามีที่เราขุดมาได้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็กลายเป็นบ้านไม้แบบนะแบบไม้บ้านไม้แบบ
บ้านไม้ที่ผ่านอุปสรรคมาหลายอย่างทั้ง
เริ่มสวยแล้วนะครับ
creeper ซอมบี้แล้วก็ skeleton
เนี่ยครับ
เฮ้ยใครเอาเหล็กไว้ในเตาวะยึด
โอ้โห โดวาคิน
ยึดเลย เหล็กแบ่งปันนะครับเหล็ก
แป๊บ
โยโย
แป๊บ
โย
เอา
ใครมีไม้กันหนึ่งครับมีไม้กันป่ะครับ
อะไร อะไร
ดูคิน 1 1 2วิธีทำกล่องวิธีทำเชสนะฮะหรือกล่องสมบัตินั่นเองนะฮะหีบที่เอาไว้สำหรับใส่ของนะครับ
เตียงหาย
ถ้าเหมือน furnace หรือเตาเผาอะไรครับแล้วก็มีช่องว่างไว้เหมือนใส่ของเหมือนกันนะครับ โอเค แป๊บ
ทำ
แป๊บโดวาคิน ปั๊บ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  อันนี้เก็บไว้ โอเคใครมีอาหารบ้างเอ่ย เดี๋ยวไปหาตัดใบไม้กัน แอปเปิลเอ๋ยเจ้าจงตกมาใส่หัวข้าซะโดยดี ถุย <laughs> แอปเปิลอยากได้แอปเปิล